นะคะสำหรับภารกิจหรือว่าแผนงานต่างๆที่ทางกรมชลประทานนะคะจะ เตรียมเอาไว้สำหรับการรับมือเรื่องของอุทกภัยแต่ก็ต้องบอกว่าภารกิจของกรมชลประทานไม่ได้มีเพียงเรื่องของการรับมือน้ำท่วมเท่านั้น
ใช่
จริงๆแล้วมีเรื่องของการที่จะต้องพัฒนาบริหารจัดการระบบน้ำระบบชลประทานเพื่อที่จะรองรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงทั้งสังคมเศรษฐกิจเหล่านี้ก็จะต้องมีเรื่องของการพัฒนา
ครับ
ระบบน้ำต่างๆที่ทราบมาก็จะมีเรื่องของการพัฒนา โครงการ ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำใช่ไหมคะเป็นที่มีการพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ยาวไปถึงอนาคตเลยตรงนี้มียังมีข้อมูลยังไงบ้างคะ
มันมันเป็นแผนงานของกรมชลประทานนะ
ค่ะ
คือ เรามีหน้าที่พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่ชลประทาน
ค่ะ
พื้นที่ชลประทานเนี่ย ถ้ามันมีมากเนี่ย โอกาสที่เรามีความมั่นคงในการ ในการ มีผลผลิตทางด้านเกษตรมันก็เยอะขึ้น
ค่ะ
นะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ประเทศไทยเรามี ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำเนี่ย เราก็มีแผนงานที่จะ เพิ่มพื้นที่ชลประทานในทุกลุ่มน้ำ พื้นที่ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบล้านไร่นะฮะ มันมีพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำเกษตรเนี่ย คือ คือหมายความว่าสภาพภูมิประเทศมันมันสามารถทำการเกษตรได้เนี่ย ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านไร่ แต่มันมีพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นพื้นที่ชลประทานเนี่ย ประมาณหกสิบล้านไร่ วันนี้ เรามีพื้นที่ชลประทานก็หมายความว่าสิ่งที่กรมชลประทานทำมาตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงวันนี้นะ วันนี้ก็ครบ เพิ่งครบหนึ่งร้อยสิบปีไปเมื่อ
อืม
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
เราทำมาได้ประมาณยี่สิบแปดล้านไร่ เมื่อกี้ผมบอกว่ามีพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาเป็นพื้นที่ชลประทานหกสิบล้านไร่ก็หมายความว่า เรามี งานที่จะต้องทำอยู่เนี่ยอีกสามสิบสองล้านไร่ หนึ่งร้อยสิบปีผมทำมาแล้วยี่สิบแปดล้านไร่แล้วก็ตอนนี้เหลือสามสิบสองล้านไร่
อืม ค่ะ
มันก็เป็นแผนงานที่จะต้องดำเนินการนะฮะ แล้ววันนี้รัฐบาลไทยประเทศไทยเราเองเนี่ย ก็เราก็ทราบกันดีเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะ เราก็พยายามที่จะเป็น ครัวโลก
ค่ะ
นะฮะแล้ววันนี้เรื่องของ Food Safety ก็คือความความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ย
ค่ะ
มันเป็น มันเป็นกระแส ของโลกอยู่ว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาต้องการมีความมั่นคง
อืม
ทางด้านอาหาร
ค่ะ
แล้วเราเป็นประเทศที่เกษตรกรรมเนี่ยเราก็ต้อง เราก็ต้อง เป็นเป็น food safety ของโลกได้เป็นครัวของโลกได้
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่กระทรวงเกษตรเรา เรากำลังเดินอยู่นะว่าทำไงให้เป็นครัวโลก แล้วก็ ความมั่นคงทางด้านอาหารในประเทศไทยก็ต้องเป็นเป็นแหล่ง แหล่งทำอาหารของโลกด้วยนะมันก็
อืม
ความจำเป็นในการที่จะต้องมีพื้นที่ชลประทานเนี่ยมันก็ คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะว่าเราคงต้องพัฒนาพื้นที่ชลประทานให้มีมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้เราเราได้ทราบกันนะคะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราบางประเทศก็มีการเปิดประเทศกันนะคะอย่างพม่าเนี่ย
ฮะ
ก็ค่อนข้างมีการพูดคุยกันถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาระหว่างประเทศกัน ในส่วนของเรื่องของยุทธศาสตร์บริหารจัดการน้ำเราได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
จริงๆเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย เรามีแนวทางในเรื่องของ การผันน้ำระหว่างประเทศเข้ามาใช้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
มันก็ ในส่วนของด้านฝั่งพม่านี่ก็มี เราก็มีแนวความคิดในเรื่องของการผันน้ำมาจาก ลุ่มแม่น้ำสารวิน
อืม
นะฮะ แล้วก็ด้าน แม่น้ำโขง นะอย่างที่สมัย ท่านนายกสมัครก็พูดถึงการผันน้ำจากโขงเรือชีมูล
ค่ะ
มา ก็ เรื่องการบริหารจัดการน้ำในภูมิภาคเนี่ยมัน มันอาจจะต้องมีการพูดจากันแล้วก็มันมีแม่น้ำระหว่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้อง นะฮะอย่างเช่นแม่น้ำโขงก็ไหลผ่านตั้ง ตั้งหลายประเทศ การพัฒนาในภาคอีสานเนี่ย มันอาจจะจำเป็นต้องใช้น้ำจากแม่น้ำโขงโดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง เนื่องจากสภาพภูมิประเทศมันไม่เหมาะสมหรือไม่เอื้ออำนวยกับการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
อืม
นะเพราะมันเป็นที่ราบนะ ก็อาจจะต้อง ต้องมีการพูดจากันในในระดับ ระดับหลายประเทศที่ต้องคุยกันเนื่องจาก
ค่ะ
เนื่องจากเป็นเจ้าของร่วมนะ ก็สิ่งเหล่านี้มันคงคงคงจะต้อง ต้องมีการพัฒนา ไปถึงจุดนั้นนะว่าต้องต้องคุยกันเพราะว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งจริงๆเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยปริมาณน้ำที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน คือปริมาณน้ำฝนที่มันเกิดในแต่ละปีมันพอเพียง ใช้ในประเทศมันพอเพียงแต่แต่เนื่องจากสภาพภูมิประเทศบางแห่งเนี่ยมันไม่สามารถสร้างอ่างเก็บน้ำหรือหรือหรือจริงๆที่อยากจะใช้คำว่าตุ่มเก็บน้ำ
ค่ะ
ไว้สำรองใช้ในฤดูแล้งเนี่ย มันบางพื้นที่มันก็ไม่ค่อยเหมาะสม
อืม
นะมันมันอาจจะต้อง ต้องหาทางที่เอาน้ำจากที่มันเยอะๆอย่างเช่นแม่น้ำโขงเนี่ยมาช่วยหรือ เพราะว่าอย่างบางประเทศอย่างประเทศลาวเนี่ย ศักยภาพในการสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาเยอะมากนะแต่พื้นที่เกษตรกรรมก็ไม่ค่อยมี นะฮะก็ เขาก็เลยผลิตไฟฟ้า แล้วก็ขายบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแบบมัน
อืม
ก็ผมว่าในเรื่องของการพูดจากับ กับ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันคงต้องมี การพัฒนาไปถึงระดับนั้นว่าเราต้องใช้น้ำนานาชาติมา
ค่ะ
มามามาดูด้วย
ค่ะ
นะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อย่างต้องบอกว่าเป็นประเด็นฮิตเลยนะคะ เรื่องของ เอ อี ซี อีก สาม ปีที่เราจะเข้าสู่การรวมตัวกันเป็นปึกแผ่นนะคะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในส่วนของกรมชลประทานเองเนี่ยมีมีการวางแผนหรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเข้าสู่เวทีโลกอย่างไรบ้าง
จริงๆกรมชลประทานตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย เราก็ทำปัจจัยพื้นฐานนะ
ค่ะ
ของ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 ภาคเกษตร ปัจจัยพื้นฐานก็คือเรื่องน้ำเนี่ยมันก็น่าจะถือได้เป็นปัจจัยสำคัญ ในการเพิ่มผลผลิตหรือเป็นปัจจัยการผลิต ก็อย่างที่ที่บอกว่า วันนี้กระทรวงเกษตรเองเนี่ย เรา เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องเป็นครัวโลกนะแล้วก็ถึงเวลาเนี่ย ในระดับ ภูมิภาคนี้ที่จะเป็น เอ อี ซี เนี่ย เนื่องจากประเทศของเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่ ที่ภัยธรรมชาติมันไม่ค่อยไม่ค่อยมี หรือมีน้อย จะบอกมีน้อยเมื่อปีที่แล้วมันเกิดใหญ่เลย
คือเราค่อนข้างอยู่ในจุดยุทธศาสตร์หรือที่ดีค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ดีที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กรมชลประทานก็อาจจะไม่ไม่ตรงนักนะในเรื่องที่จะต้องไปสัมผัสใน
ค่ะ
ว่า มีเป็นนัยยะสำคัญในเรื่องของการเป็น เอ อี ซี
อาจจะไม่ทางตรงแต่ทางอ้อม
ฮะทางอ้อมก็ก็ก็เราก็ต้องเตรียมตัวบทบาทของเราตรงนี้
ค่ะ อืม
ความเป็น เอ อี ซี เนี่ยเราก็พยายามสร้างความเข้าใจให้กับให้กับ ข้าราชการและ บุคลากรของกรมชลประทาน
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ต้องเรียนถามท่านอธิบดีก็คืออย่างที่ทราบมาอาจจะมีในส่วนของ ห้า โครงการตามแนวพระราชดำรินะคะที่วันนี้ก็เดินเครื่องกันอยู่ค่ะอยากให้ขยายความเรื่องนี้กันนิดนึง
โครงการพระดำริเนี่ยเป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาตลอดนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ครั้งแรกที่พระองค์ท่านเนี่ยพระดำริเกี่ยวกับงานชลประทานเนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า
อืม
นะเขาเต่าที่ใกล้ๆหัวหินแหละ
ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมันจะมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กอันหนึ่งนั่นเป็นโครงการแรกเลยที่พระองค์ทรงมีพระดำริ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จนถึงวันนี้ ห้าสิบ ปีแล้ว ก็ทรงมีพระดำริเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำ
อืม
พระองค์ท่านเนี่ย สน สนพระทัยในเรื่องการชลประทานมาตั้งแต่เยาว์วัยนะ เพราะนั้นเวลาพระองค์ท่านเสด็จไปใน ในภูมิภาคต่างๆไปเยี่ยมเยียนราษฎรเนี่ย ก็ทรงเห็นเห็นความลำบากของ ของราษฎรก็ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องน้ำนี่แหละ เพราะนั้นก็พระองค์ท่านก็ จะพระราชทานพระดำริบางครั้งก็ชี้แนะว่าควรจะทำอย่างไรด้วย นะก็เกิดเป็นโครงการพระดำริ จนถึงวันนี้ก็มากกว่า สองพันห้าร้อย โครงการ
อืม
ห้าโครงการนี้เป็นโครงการ ที่ผมบอกอยู่ในพระพระหฤทัยของพระองค์ท่านเนี่ย
ค่ะ
เป็นโครงการที่พระองค์ท่านพระราชทานชื่อมาให้แล้ว
อืม
นะฮะ
คือโครงการอะไรบ้างคะ
ก็ มี ทั้งหมดเนี่ย ถ้าพูดเป็นชุดๆก็จะมีหนึ่งอุโมงค์ สองประตูสองเขื่อน อยู่ใน ภูมิภาคต่างๆของประเทศนะฮะก็อยู่ในภาคเหนือหนึ่งแห่งภาคอีสานสองแห่ง ภาคกลางหนึ่งแห่งภาคใต้หนึ่งแห่งนะฮะ ก็มี เอาโครงการแรก ผมอุโมงค์เนี่ยเอาอุโมงค์นะอุโมงค์ลำพยังภูมิพัฒน์เนี่ยอยู่ในจังหวัด กาฬสินธุ์นะฮะอันนี้เป็นอุโมงค์ผันน้ำ แล้วก็ เอาทีละโครงการเลยไหมฮะผมพูดรายละเอียดทีละโครงการเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อ เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จไปที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เห็นความ ยากจนของของประชาชนนะฮะ ก็ทรงดำริให้พัฒนาลุ่มลุ่มน้ำลำพยัง ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย ก็กรมชลก็รับสนองพระดำริก็มาสร้างอ่างเก็บน้ำนะฮะ แล้วต่อมาพระองค์ท่านก็มองว่า พื้นที่ที่รับประโยชน์เนี่ยมันยังยังยังขาดแคลนน้ำอยู่ยังไม่พอเพียง
ค่ะ
ไอ้ไอ้แหล่งน้ำที่มีอยู่ ก็มีแนวคิดว่าจะผันน้ำจากลุ่มน้ำข้างๆก็คือมันมี อ่างเก็บน้ำอีกอันที่อยู่ในจังหวัดมุกดาหาร พระองค์ก็ ทรงมีพระดำริว่าให้ผันน้ำจาก จากแหล่งน้ำที่อยู่อีกลุ่มหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่ง มาพื้นที่ ตรงจังหวัดกาฬสินธุ์ตรงแถว
ค่ะ
ลุ่มน้ำลำพยังเนี่ย ก็เป็นแนวคิดที่พระองค์ท่าน ก็กรมชลประทานก็มาสนองพระดำริ โดยผันน้ำจากจังหวัดมุกดาหารผ่านทางอุโมงค์
อืม
ความยาวประมาณเจ็ดร้อยกว่าเมตร นะ ข้ามมาจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่
อืม
ที่พระองค์ท่าน ให้เป็นโครงการพระดำริเดิมเนี่ย เพิ่มพื้นที่จากเดิมที่ พื้นที่รับประโยชน์แค่ สี่พัน ไร่กลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเพิ่มอีก
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่
ค่ะ
กาฬสินธุ์ก็อีสานผมพูดถึงอีสานต่อมันก็มีอันหนึ่งก็คือ ประตูระบายน้ำธรณิต
ค่ะ
นฤมิตนะฮะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนม พระองค์ท่านเนี่ย ทรงเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้ เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำก่ำ แม่น้ำชื่อแม่น้ำก่ำเนี่ยมันไหลลงแม่โขง ในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยแม่โขงมันสูงมันก็จะไหลเข้ามาท่วมพื้นที่ พอฤดูแล้งเนี่ยแม่โขงมันต่ำกว่าพื้นที่ น้ำที่อยู่ในในแม่น้ำก่ำก็จะไหลลงไปหมด แสดงว่าทั้งฤดูน้ำทั้งฤดูแล้งเนี่ย ก็จะทำอะไรไม่ได้เลย ฤดูน้ำน้ำก็ท่วมฤดูแล้งก็ไม่มีน้ำ พระองค์ท่านก็ทรงวางโครงการคือมองเห็นว่าที่ หนองหานเนี่ยซึ่งเป็นเป็นพื้นที่แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันก็มีปริมาณน้ำเยอะ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำก่ำพระองค์ท่านวาด ทรงวาดด้วย ด้วยพระหัตถ์เองเนี่ยนะวาดเป็นเป็นรูปโครงการ
อืมค่ะ
ลักษณะ มันคล้ายๆตัวอะไรตัวหนึ่งพระองค์ท่านเรียกว่าตัวยึกยือ นะก็มีหัวก็คือหนองหาน
ค่ะ
และตัวลำตัวเนี่ยคือแม่น้ำก่ำ แล้วจะมีปล้องในลำตัวเนี่ยคือประตูน้ำที่
อืม
ที่พระองค์ท่านคิดว่าน่าจะทำเป็นประตูน้ำไว้
เหมือนตัวหนอนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่า แต่พระองค์ท่าน
เรียกตัวยึกยือ
เรียกเองว่าเป็นตัวยึกยือ
ค่ะ
ก็ กรมชลประทานก็รับสนองพระดำริมาก็สร้างประตูทั้งหมดเจ็ดประตู และประตูสุดท้ายเป็นประตูที่สำคัญก็คือก่อนที่จะแม่น้ำก่ำจะไหลลงแม่น้ำโขง ค่อนข้างใหญ่ๆพระองค์ท่านก็พระราชทาน ชื่อมาให้ก็ประตูธรณิตนฤมิต
ค่ะ อืม
นะก็ สามารถทำให้ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำก่ำเนี่ย ก็ มีน้ำเก็บไว้ใช้นะก็ทำให้เก็บน้ำได้ถึงสิบหกล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
ประมาณนี้ที่จะเก็บตามประตูต่างๆเนี่ย แล้วก็ น้ำ ก็จากแม่น้ำโขงที่เคยไหลเข้ามาท่วม ก็ประตูนี้ก็ช่วยทำหน้าที่ไม่ให้น้ำแม่น้ำโขงไหลเข้ามาท่วม
อืม
แล้วเก็บน้ำในฤดูแล้งไม่ให้ไหลลงแม่น้ำโขงก็มีประโยชน์ทำให้
อืม
เกษตรกรแถวนั้นมีน้ำกินน้ำใช้แล้วก็ไม่
อืม
มีปัญหา เรื่องของอุทกภัยก็เบาบางลง
อืมเรียกว่ายกระดับคุณภาพชีวิตได้ระดับหนึ่งค่ะ
นะ ใช่ก็สามารถทำกินได้ตลอดปี
ค่ะ
ก็เป็นอีสานสองที่แล้วนะฮะตอนนี้มา
ค่ะ
ภาคเหนือภาคเหนือก็เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนอันนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก นะฮะก็เขื่อนนี้ก็ พระองค์ท่านทรงมีพระดำริเมื่อครั้ง พระราชดำเนิน เสด็จไปที่ไปเปิดเขื่อนนเรศวร นะเปิดเขื่อนนเรศวรที่จังหวัดพิษณุโลกพระองค์ท่านก็มีพระดำริว่ายังมีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆ ก็คือแม่น้ำแควน้อยเนี่ย ก็ให้ให้ให้เร่งทำเขื่อนและให้รีบเก็บน้ำ
อืม
เพราะว่าพื้นที่ ในลุ่มน้ำแควน้อยเนี่ยก็จะประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำนะกรมชลประทานก็สนองพระดำริเข้ามาสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำช่วยพื้นที่ในลุ่มน้ำแควน้อยได้ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพัน ไร่นะฮะ แล้วจริงๆเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเนี่ย เราใช้ช่วยในการบริหารจัดการเมื่อกี้ผมบอกถึงสี่เขื่อนที่มัน
ค่ะ
มันมีผลถึง ถึงกรุงเทพและปริมณฑลที่ ในการบริหารจัดการเรื่องอุทกภัยได้เนี่ย เขื่อนแควน้อยก็เป็นเขื่อนหนึ่ง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการเรื่องเรื่องของ ของ ปัญหาอุทกภัยที่จะเกิดขึ้น
อันนี้คือรับมือตรงต้นน้ำใช่ไหมคะ
ฮะฮะก็ก็เป็นคือน้ำเนี่ยฝนมันตก ไอ้คำว่าลุ่มน้ำเดียวกันเนี่ยฝนตกตรงนั้นก็จะไหลลงมาที่เดียวกัน
ค่ะ
เขื่อนแควน้อยก็อยู่อยู่ด้านขวาของกทมเนี่ย
ค่ะ
ก็ฝนตกด้านนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยเก็บน้ำชะลอน้ำไว้ได้ใช้เป็นเครื่องมือ ในการบริหารจัดการน้ำได้ ก็นอกเหนือจากเขื่อนแควน้อยที่จะเป็นแหล่งน้ำให้กับพื้นที่เกษตร หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่เนี่ยก็ยังใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารน้ำท่วมถึงกทมเลย
อืม
นะฮะและจริงๆเนี่ยน้ำบางส่วนเนี่ย ถูกนำมาช่วยในโครงการที่เป็นพื้นที่ในโครงการลุ่มเจ้าพระยาใหญ่ด้วย ก็มีประโยชน์เยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
ภาคใต้ เป็นประตูระบายน้ำ อุทกวิภาสประสิทธิ์ชื่อนะฮะจังหวัด นครศรีธรรมราชก็ พระองค์ท่านก็ทรงมีพระดำริว่าให้สร้างประตู ระบายน้ำ กรมชลประทานก็รับสนองพระดำริมาก็สร้างประตูระบายน้ำมันอันเนี้ย ก็ คือประตูนี้กับพร้อมระบบเนี่ยสร้างเสร็จแล้วเนี่ย มันแบ่งแยกน้ำจืดน้ำเค็มได้เลย
ค่ะ
นะ ก็ ทำให้ ไอ้น้ำจืดเนี่ยมีน้ำเก็บกักอยู่ในแม่น้ำปากพนัง สามารถทำการเพาะปลูกได้ ส่วนน้ำเค็มในอดีต ที่เคยมีความขัดแย้งระหว่างนาข้าวกับนากุ้ง ก็หมดไปเพราะว่า น้ำจืดก็ไม่ลงไปเจือให้น้ำเค็มมันเค็มน้อยลง นะก็ คนทำนากุ้งก็ทำไป
อืม
นะแล้วก็ สามารถทำนาใน ได้ถึงในฤดู
เก็บอืมพืชเพาะปลูกค่ะ
เพาะปลูก ระปูนาปีเนี่ย สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ไร่
อืมค่ะ
และนะทำสามารถเพิ่ม จำนวนพื้นที่ที่ทำนาปังจาก ห้าหมื่นสองพัน ไร่เป็น สองแสน ไร่ นะประโยชน์ของ
อืม
ของประตูระบายน้ำ
ขยายฐานขยายฐานการผลิตภาคเกษตรกรรม
ฮะอุทกอุทกวิภาสประสิทธิ์ แล้วก็สำคัญก็คือทำให้ประชาชนที่เคยทะเลาะกันอย่างรุนแรงนี่มันก็ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
อืมค่ะ อันนี้สี่โครงการแล้วนะคะอีกโครงการหนึ่งแล้วคะ
สี่แล้วครับ โครงการท้ายสุดนี่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะฮะก็หลายคนก็อาจจะเคยไปเที่ยวนะจังหวัดนครนายก
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้ก็สร้างใกล้เมืองเลย เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้ ระบบเทคโนโลยีล่าสุดเป็นเขื่อนเขาเรียกเขื่อน คอนกรีตบดอัดที่ยาวที่สุดในโลกนะ
อืมค่ะ
เป็นเทคโนโลยีใหม่เลย ก็ ตรงนี้พระพระองค์ท่านเห็นว่าพื้นที่ในลุ่มน้ำนครนายกเนี่ย ก็เช่นเดียวกันหน้าหน้าฝนก็เกิดปัญหา อุทกภัย หน้าแล้งก็น้ำก็ไหลลงทะเลหมด นะ ก็มีพระดำริว่าให้สร้างเขื่อนตรงตรงนี้ ก็เมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้เรื่องของปัญหา ขาดแคลนน้ำก็หมดไปปัญหาอุทกภัยก็เบาบางลง แล้วตรงนี้มันมีปัญหาพิเศษคือ จังหวัดนครนายกเนี่ยดินมันเปรี้ยว นะ ดินมีความเป็นกรดสูงก็ ช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวไปด้วยนะ
อืมค่ะ
แล้วก็หลายคนคง คงทราบดีว่านครนายกเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว เมื่อสร้างอ่างเก็บน้ำ เขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วเสร็จเนี่ยทัศนียภาพมันสวยมากก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม กระตุ้นท่องเที่ยวได้อีกทาง
กระตุ้นท่องเที่ยวแล้ว น้ำ เราระบายจากเขื่อนเพื่อช่วยการท่องเที่ยวด้วยเพราะมันมีการล่องเรือแคนูเรือคายักอะไรกัน
อืมค่ะ ค่ะ
ทำให้สามารถทำกิจกรรมนี้ได้ทั้งปีซึ่งในอดีตเนี่ยพอหน้าแล้งก็ต้องเก็บเรือ รอน้ำมาอีกทีหนึ่งตอนนี้เราระบายเพื่อกิจกรรมนี้ด้วย
อืม
ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ
ก็มีประโยชน์หลายอย่าง ป้องกันน้ำท่วม แก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำ ส่งเสริมการท่องเที่ยวแก้ไขปัญหา ดินเค็ม
อืม ค่ะ
ก็หลายอย่าง
ค่ะ
ก็ทั้งหมดก็ห้าโครงการเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะก็เชื่อนะคะว่าห้าโครงการที่มีการพัฒนากันอยู่ทุกวันนี้นะคะก็อย่างที่ท่านได้บอกไปจะสร้างประโยชน์ให้แล้วก็ยังสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนคนไทยที่อยู่ในแต่ละภูมิภาคนะคะที่ได้มีการพัฒนาในเรื่องเหล่านี้ขึ้นมานะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความ มุ่งมั่นนะคะอย่างต่อเนื่องของกรมชลประทานนะคะในการที่จะพัฒนาแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศวันนี้ก็ต้องบอกว่าการันตีกันด้วยรางวัลล่าสุดนะคะที่เพิ่งได้รับมาใช่ไหมคะจาก สหประชาชาติหรือว่ายูเอ็นเป็นเป็นรางวัลอะไรคะ
สหประชาชาติครับ เป็นรางวัลที่สหประชาชาติเนี่ยให้เป็นประจำทุกปีนะเพื่อ
ค่ะ
เพื่อเป็นเกียรติแก่หน่วยราชการ หรือหน่วยงานที่ ที่มีบริการที่เป็นเลิศนะฮะ ก็ รางวัลเนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้าหมวด นะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าหมวดอะไรมั่งแต่จำได้ว่าหมวดของ <coughs> ของที่กรมชลได้รับเนี่ยก็คือการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน
ค่ะ
ในการ ร่วมตัดสินใจเชิงบริหาร
ชื่อยาวมากเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ก็ โครงการ ที่ที่เราได้รับเนี่ยเนื่องจากเราส่งผลงานของหน่วยงานของกรมชลประทาน คือโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาแม่ยม ที่อยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะ ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ไม่มีแหล่งน้ำ ต้นทุน คือเนื่องจากเป็นโครงการที่แม่น้ำยมเรารู้ไม่มีเขื่อน เป็นเป็นฝายที่อยู่ในแม่น้ำยม เราบริหารจัดการน้ำ ปกติเนี่ย พื้นที่ มันไม่พอมันไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยมัน มันก็เกิดการแย่งชิงน้ำ ก็เกษตรกรก็จะจะทะเลาะกันอย่างรุนแรงเรื่องเรื่องการแย่งกันใช้น้ำเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็ ทางทางโครงการเนี่ยก็ใช้กลยุทธ์ ที่บริหารจัดการก็ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดในการแล้วก็ใช้องค์ความรู้ ภูมิปัญญามาช่วยในการบริหารจัดการ แล้วก็เปิดโอกาสให้เขามีส่วนร่วม ในการตัดสินใจ ว่าจะบริหารจัดการน้ำกันอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอันหนึ่งที่ทำให้ โครงการนี้ได้รับรางวัลเนี่ยก็คือ เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามา ตรวจสอบการทำงานการใช้งบประมาณ
อืม
ก็คือให้ มีความโปร่งใสแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสของของโครงการ ทำให้เนี่ยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ ยู เอ็น เห็น เห็นว่า โครงการนี้ใช้บริหารจัดการมีมีเรื่องของ ของการป้องกันทุจริตคอร์รัปชันใน มาเกี่ยวข้องเนี่ยก็น่าจะได้รางวัลในส่วนนี้
อืม
ก็จริงๆไม่ใช่ปีแรกนะที่กรมชลประทานได้รับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับรองชนะเลิศในหมวดเดียวกัน
อืม แต่ปีนี้นี่ชนะเลิศ
ปีนี้ชนะเลิศเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปรับรางวัลที่ ที่ มหานครนิวยอร์ก
อืมค่ะ
นะฮะ ก็ที่สำนักงานใหญ่ ยู เอ็น เลยนะขององค์การสหประชาชาติเลย
ค่ะ
แต่ปีที่แล้วเราได้รองชนะเลิศหมวดเดียวกันของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเกษียวที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
สองโครงการนี้จะมีความแตกต่างคือ โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาแม่ยมที่ได้รับรองชนะเลิศเนี่ยเป็นโครงการที่ไม่มีแหล่งน้ำ ต้นทุน
อืม ค่ะ
แต่ของอีกอันหนึ่ง เป็นโครงการที่มีแหล่งน้ำต้นทุนอันนั้นเราเราก้าวถอยเลยเราให้ประชาชนบริหารจัดการกันเองเลย แต่เราทำตัวเป็นที่ปรึกษา แต่นี่ไม่มีแหล่งน้ำต้นต้นทุนนี่เราเราถอยออกไปทั้งตัวไม่ได้เราต้องต้องอยู่ด้วยนะเพราะเนื่องจากมันมีความขัดแย้ง ก็ ก็คนละลักษณะกัน
ค่ะ
นะก็
อืม
เราไปรับรางวัลมาเมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สองสัปดาห์กว่า
ค่ะ
นะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ถือว่าเป็นกลไก สำคัญนะคะอีกหน่วยงานหนึ่งละค่ะที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจให้กับประเทศชาตินะคะก็ต้องติดตามกันกันต่อไปนะคะสำหรับในทุกๆก้าวย่างของกรมชลประทานที่แน่ๆวันนี้เรื่องของปัญหาอุทกภัยหรือเรื่องของระบบบริหารจัดการน้ำต่างๆเชื่อว่าวันนี้คุณคุณผู้ชมหรือว่าพี่น้องเกษตรกรคนไทยทุกๆคนได้ฟังท่านอธิบดีได้พูดแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าแหมฟังแล้วก็น่าจะสบายใจขึ้นสำหรับปีนี้และก็ปีต่อๆไปนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านอธิบดีเลิศวิโรจน์โกวัฒนะนะคะที่มาให้องค์ความรู้ให้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และกลับมาติดตามรายการ Exclusive Inside ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ท่านอธิบดีเลิศวิโรจน์ดิฉันตรีนปามริชาตรีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามค่ะสวัสดีค่ะ